ว้าว เฮ้ย นี่มันคืออะไรครับเนี่ย โอ้โหเป็นรูปเหมือนทรงจรวดแล้วแบบมีไฟสวยงามมากครับ บอกกันนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่โคมไฟเพื่อความสวยงามครับ แต่เป็นโคมไฟดักยุงครับวู้ ฮ่าฮ่า Infinity ว้าว เห็นเฟี้ยวๆอย่างนี้ครับ แน่นอนครับ นี่คืออีกหนึ่งความเฟี้ยวของผลิตภัณฑ์จาก blitzwolf นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าโคมไฟจรวดดักจับยุงตัวนี้นะครับ มันคือลืมชื่อรุ่นเดี๋ยว โอเค นี่ครับ blitzwolf เอ็ม แอล ที สอง นะครับวู้ตรงนี้อันดับแรกสุดนะครับ แค่ดีไซน์ก็กินขาดแล้วครับ ปกติโคมไฟดักยุงจะเป็นแบบโบราณโบราณหน่อย เป็นแบบแท่งๆตรงๆเนอะไหมครับ แบบแบบอย่างเงี้ย อ่ะ เป็นประมาณนี้นะครับ แบบโบราณโบราณนะครับ แล้วก็เริ่มมีพัฒนาแบบกลมๆเรียบๆอะไรเฉยๆครับ แต่เจ้าสิ่งนี้ดูสิครับ มันเป็นของตั้งโชว์ได้เป็นโคมไฟได้เลยนะครับ ใช่ครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆครับ มันไม่ได้เอาไว้ดักยุงได้อย่างเดียวนะครับ อยากรู้เลยใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไง เรามาดูผลิตภัณฑ์ใกล้ๆ และเดี๋ยวผมบอกสเปคบอกความเฟี้ยวของเขาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้ไปไว้ที่บ้านนะครับ <laughs> ไปไปดูกันเลยครับอ่ะนี่ครับที่ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ตอนนี้คือผมปิดทุกอย่างก่อนนะ เริ่มต้นจากแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาจริงๆนะแค่ตรงนี้เราวางโชว์ไงก็สวยแล้วเห็นไหมเป็นเหมือนจรวดแบบก็เท่อะวางตรงไหนก็ดูดีอะครับ มันดูไม่เหมือนเครื่องดักยุงทั่วไปอะถ้าปกติเห็นเครื่องดักยุงแล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้ใช่ไหมรู้สึกว่ามันแบบสกปรกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันใช้ความสวยงามมาแทนครับว้าวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าซื้อมาในหนึ่งกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็แน่นอนครับตัวโคมไฟของเราครับ โคมไฟหัวจรวดครับ จากนั้นก็ในกล่องครับจะมีเดี๋ยวเทมาปุ๊บอ่านี่ครับอันดับแรกก็จะมีสายชาร์จนี่นะครับเพราะแน่นอนครับว่าของจาก blitzwolf ตอนนี้ไร้สายหมดแล้วครับเป็นแบบชาร์จแบตทั้งหมดเลย สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีคู่มือสองอันเหมือนเดิมครับ blitzwolf จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับแปรงสำหรับปัดยุงครับเพราะว่ามันเป็นแสง UV ดักยุงก็เป็นแบบช็อตด้วยนี่ก่อนใช่ไหมครับเวลายุงเข้าไปหาแสงปุ๊บโดนตะแกรงจึ๊ดมันก็ช็อตติดอยู่อย่างนั้นครับเราก็ต้องเอานี่เขี่ยออก จึ๊ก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 เขี่ยแล้วก็แกะมาล้างอย่างนี้นะครับอ่านี่แหละเขาให้อุปกรณ์มาพร้อมเลยนะครับไม่ใช่นะครับในหนึ่งกล่องนี้มีสองอย่างมาให้อย่างนี้นะครับทีนี้ครับมาดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเจ้า blitzwolf เอ็ม แอล ที สอง ตัวนี้เป็นวิธีดักจับยุงด้วยไฟฟ้าช็อตและรังแสง UV ครับตรงนี้ก็ต้องแยกกันนิดนึงนะครับรังแสง UV เพื่อดึงดูดยุงเข้ามาครับพอยุงเข้ามาใกล้ปุ๊บโดนตะแกรงแล้วก็จะช็อตครับจะใช้สองขั้นตอนนะมันจะแตกต่างกันกับหลายๆอันนะครับบางอันแค่แสง UV แล้วดูดเข้ามาเก็บไว้ไม่ได้ฆ่าครับแต่อันนี้คือช็อตตายเลยช็อตเหมือนเอาไม้ตียุงช็อตอย่างนั้นเลยนะครับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับแล้วก็มีสาย ยู เอส บี ชาร์จให้ครับก็คือสบายชาร์จทีนึงอยู่ได้ยาวเลยครับใช้เวลาชาร์จประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับขั้นแรกครับนี่เปิดแสง UV ครับนี่นี่คือแสง UV สำหรับดูดยุงเข้ามานะครับกดเปิดกดปิดทีเดียวง่ายๆครับกดครั้งนึงเปิดกดครั้งนึงปิดอย่างนี้เลยชึบอ่านะครับแล้วก็จะมีโหมดความสวยงามอ่ะอันนี้ความสวยงามเฉยๆอ่ะไม่นับนะครับเออข้างบน UV ก็ UV ไปครับแต่ด้านล่างนี่ที่ตูดครับเราสามารถเปิดเป็นแสงสวยงามได้ปุ๊บนี่ครับตรงนี้มันจะมีสี่โหมดนะครับอันแรกนี่คือโหมดขาวนะครับอันที่สองปุ๊บจะเป็นโหมดเปลี่ยนสีไว้ครับสีเดียวครับเห็นไหมสีแดง สีเขียวอ่าเห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอันนี้เปลี่ยนแบบช้านะครับถ้ากดอีกทีนึงปุ๊บมันจะเปลี่ยนแบบเร็วหน่อยปุ๊บ บับบับเผื่อคนชอบแบบความวูหวาวูหวาปั๊บปั๊บแบมแบมอะไรอย่างนี้นะครับ และโหมดสุดท้ายโหมดที่สี่ครับปุ๊บนี่จะเป็นโหมดแบบปล่อยทุกสีเลย ข้างล่างมันจะเป็นแบบสีลุ้งๆอย่างนี้เลยนี่มันจะออกมาเป็นสีลุ้งครับทุกสีจะออกมาพร้อมกันเล็กๆครับสวยครับนี่มองดูเห็นไหม เหมือนแบบจรวดกำลังจะพุ่งขึ้นประมาณนั้นนะครับนี่โหมดนี้เฟี้ยวเหมือนกันนะครับแล้วปรากฏอีกทีหนึ่งก็คือปิดอ่านี่ครับมันจะมีโหมดตามนี้นะครับและในการเปิดไฟแต่ละประเภทอย่างนี้นะครับมันก็จะใช้ไฟที่แตกต่างกันนะครับถ้าใช้เป็นโหมดขาวจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงครับถ้าเปิดเรืองแสง UV อย่างเดียวจะอยู่ที่สูงสุด ห้าสิบ ชั่วโมงครับถ้าเปิดเป็นสีเดียวแบบแบบไปเรื่อยๆแบบนี้ก็จะอยู่ที่สูงสุด ห้าสิบ ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับแต่ถ้าเราเปิดเป็นโหมดสวยๆอ่ะเนี่ยโหมดโหมดเป็นรุ้งจรวดอย่างนี้นะครับจะได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงเชียวครับโอ้โหต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับพอชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี และน้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมครับอ่ะโอเคนี่ข้อมูลคร่าวๆพื้นฐานของเขานะครับอ่ะคราวนี้เราดูใกล้ๆตัวผลิตภัณฑ์กันดีกว่าครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับนี่จะเป็นปุ่มสองปุ่มครับปุ่มขวานี่คือเปิดปิดแสงด้านล่างนี่ครับนี่เปิดปิดแสงกดทีนึงจะเปลี่ยนโหมดนะครับแล้วก็ปุ่มซ้ายนี้จะเป็นเปิดปิดรังสี UV แค่นี้ครับเปิดปิดแค่นี้เลยมีสองปุ่มให้ใช้งานแค่นี้ครับแล้วก็วนมาด้านหลังนี่นี่จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็เสียบสายชาร์จตรงนี้นะครับแค่นั้นเองจบเลยบทไม่มีอะไรครับแค่นี้เลยแค่นี้รับตัวหมดแล้วนะครับ เรามาลองแกะแงะเปิดดูดีกว่านะครับเพราะปกติเครื่องฆ่ายุงพวกนี้มันก็ต้องแบบสามารถเปิดออกมาทำความสะอาดได้อยู่แล้วนอกจากการปัดเฉยๆนะครับมาเรามาดูกันครับอ่ะตรงนี้ขอปิดก่อนปิดให้หมดปิดให้หมดอ่านี่นะครับก็คือเห็นเขาว่ามันผมไม่เคยทำเหมือนกันนะเพิ่งซื้อมามันจะหมุนเปิดได้หมุนที่ตุดเอา อ่านี่ครับหมุนกึ๊บอ่านี่เห็นไหมมันสามารถหมุนเปิดได้ครับหมุนออกมาโอ้โหสวยจังเหมือนแบบว่าแท่งแบบของโทนี่สตาร์กอะไรอย่างนี้เลยครับแบบ arc reactor อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับมันสามารถเปิดออกมาแล้วเราก็ทำความสะอาดได้ครับทำความสะอาดเช็ดเช็ดเช็ดออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลายุงมาโดนปุ๊บมันติดใช่ไหมถ้าเราปัดอย่างเงี้ยมันก็หล่นลงมาที่ข้างล่างนี่ไงครับเราก็สามารถเปิดมาเพื่อเช็ดออกหมดได้นะครับตรงนี้เราสามารถดึงออกอีกไหม ตรงนี้ดึงออกไม่ได้แล้วครับแค่เปิดหัวออกมาได้แค่นี้เท่านั้นครับเรื่องรังสี UV ตรงนี้ครับนี่ที่เป็นสีม่วงๆตรงนี้ครับเขาการันตีมาให้เป็น Safety UV Light นะครับก็คือไม่เข้าตาไม่มีรังสีมาโดนตัวเราไม่มีเสียงแต่ไว้ในที่ที่มีคนท้องหรือเด็กทารกแรกเกิดได้ครับไม่มีปัญหานะครับที่สำคัญตัวพลาสติกด้านนอกตัวนี้ครับมันเป็นแบบไม่ลามไฟนะบางทีแบบเฮ้ยเรากลัวว่ามันจะแบบไฟไหม้หรืออะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับตัวนี้มันจะคุมไว้สมมติว่าผิดพลาดน้ำไปโดนไฟช็อตประกายไฟอะไรขึ้นมาปุ๊บเจ้าตัวพลาสติกด้านนอกนี้มันคุมและป้องกันไว้ครับทำให้ไม่มีปัญหาไม่แบบไม่ต้องกลัวไฟลุกลามทั่วบ้านอย่างนั้นเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนี่ครับทั้งหมดที่ผมพูดไปนี่ก็คือความเฟี้ยวของ blitzwolf เอ็ม แอล ที สอง ตัวนี้นะครับได้รู้จักมันกันไปแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการทดลองใช้ครับคือตัวเนี้ยผมก็ต้องไปหาที่ที่มันคิดว่าน่าจะมียุงเยอะๆหรือผมคิดว่าควรต้องกลางคืนนะนะเพราะว่ามันเป็นการดูดด้วยแสง UV ไงถ้าเราไปเปิดกลางวันใช่ไหมมันมีแสงข้างนอกที่แรงกว่าผมว่าน่าจะไม่ได้ผลน่าจะได้ช่วงเวลากลางคืนหรือไม่ก็ในบ้านห้องมืดอะไรเงี้ยน่าจะได้นะครับเอาง่ายเลยในห้องนอนเวลาใครที่แบบนอนแล้วยุงชอบกัดอะเอาไปวางไว้ในห้องผมว่าเห็นผลแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมอาจจะต้องรอให้ดึกหน่อยแล้วไปลองวางดูนะครับว่าจะได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับหรือซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เอาไว้ดักยุงไงก็ปิดไว้ไม่เป็นไรปึ๊บเอาเป็นเพื่อความสวยงามครับอาจจะเป็นแบบสร้างบรรยากาศในระหว่างที่ดูหนังหรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างอย่างนี้นะครับ ก็ยอมได้ครับไม่มีปัญหานะครับไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานดูกันนะครับว่ามันจะสามารถดักยุงได้จริงๆหรือเปล่านะครับมาดูกันเลย อ่ะมาครับนี่ตรงนี้ครับผมทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับเปิดไฟสีม่วงอยู่ดูดิตรงนี้ที่มองดูก็เห็นข้างในแล้วใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าจะได้ยุงกี่ตัวครับนับกันสดๆร้อนๆเลยเนาะ นี่ครับโอ้โห มันไม่ได้มีแค่ยุงครับดูครับนี่แมงอะไรไม่รู้อ่ะแมงเล็กๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีเป็นมดก็มีดูดิ รอบเลยครับนี่เห็นไหม นี่ ว้าวก็ถือว่าได้พอสมควรครับมียุงกี่ตัวเนี่ยถ้านับเฉพาะยุงนะเออเอ๊ะเหมือนจะไม่ได้ยุงเลยเหมือนจะไม่ได้ยุง <laughs> คือบ้านผมมันแบบเปิดๆโล่งๆหน่อยครับหาจังหวะหายุงมันยากครับมันไม่ได้แบบว่ามีตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ครับแต่ก็ดูดิได้แมงเต็มเลยไม่ได้ยุงได้แมงเต็มเลยนะครับก็แบบมันด้วยกันให้รู้ว่ามันได้ผลจริงๆนะครับก็คือเป็นที่ดึงดูดของแมลงแล้วกันครับแมงเข้ามาเกาะติดเต็มเลยเนาะเยี่ยมหรือใครยังไม่อยากจะไว้ดักยุงก็ได้นะครับคือเราก็ปิดตัว ยู วี นี่ไปปุ๊บเห็นไหมครับเราก็จะมีแสงตัวนี้ที่ผมว่าแบบเนี้ยเหมาะนะครับเหมาะที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยเวลาแบบอยู่ในห้องอย่างเงี้ยเช่นแบบดูหนังหรือว่าแบบกิจกรรมบางอย่างเข้าจังหวะอะไรประมาณนั้นนะครับใช้ได้นะครับสร้างบรรยากาศได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับใช้ไปใช้มาปุ๊บอุ๊ยยุงมาพอดีเราก็เปิด UV ปั๊บเรียบร้อยแค่นี้ก็ดักยุงได้โอ้โห เฟี้ยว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  และทั้งหมดทั้งมวลที่เพื่อนๆเห็นไปนี่แหละครับก็คือความเฟี้ยวของเจ้า blitzwolf เอ็ม แอล ที สอง ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนอยากจะสั่งซื้อตัวนี้บ้างนะครับกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับนี่ครับราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวนี้การสั่งของจาก Banggood นี่ง่ายครับเหมือนสั่ง Shopee Lazada เลยครับก็แค่กดสั่งซื้อปุ๊บแล้วก็เขาก็มาส่งถึงบ้านเลยแค่นี้ง่ายมากๆครับที่สำคัญของให้เลือกเยอะมากครับในเว็บไซต์รวมๆแล้วน่าจะแบบเป็นแสนๆล้านๆชิ้นเลยครับเยอะจริงๆครับจากเว็บไซต์ดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะครับทั้ง blitzwolf และ Banggood นะครับที่ส่งของสุดเฟี้ยวแบบนี้มาให้ผมแนะนำเพื่อนๆกันต่อนะครับและอย่างที่บอกนะครับแบรนด์ blitzwolf ยังมีอีกเพียบครับขอติดตามดูนะครับว่าครั้งหน้าผมจะเอาอะไรมาแนะนำอีกนะครับถ้าไม่อยากพลาดจะทำยังไงนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดของสุดเฟี้ยวแบบนี้กันนะครับโลกเราทุกวันนี้หมุนไปเร็วหนาเราต้องตามให้ทันนะครับอย่างนี้ก็สบายแล้วครับไม่ต้องกลัวยุงกัดนะครับมีเจ้าของสิ่งนี้ครับที่สำคัญวางโชว์ได้ด้วยอ่ะเฮ้ยถึงวันในห้องนี้สบายเลยเย้ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ